มานะ มาเที่ยวทุ่งสง นี่เป็นชื่ออำเภอหนึ่งของจังหวัดนครศรีธรรมราชเลยค่ะ บอกเลยนะคะว่าอำเภอนี้เต็มไปด้วยร้านอาหารที่เด็ดๆที่อร่อยทั้งนั้นเลยค่ะ มีทั้งธรรมชาติรวมไปถึงธรรมะ และวันนี้นะคะเราก็จะไปที่นี่กันค่ะ อำเภอทุ่งสง จังหวัดนครศรีธรรมราช ทุ่งสงเป็นอำเภอที่มีความเจริญเป็นอันดับสองของจังหวัดนครศรีธรรมราช มีพื้นที่ทั้งหมด เก้าร้อยสิบเก้าจุดสามเอ็ด ตารางกิโลเมตร วันนี้ก็มาทุ่งสงทั้งที มีความอยากกินขนมจีนมากๆเลยค่ะ มีเพื่อนแนะนำมาเราก็จัดกันเลยค่ะ ร้านขนมจีนแม่เยาอยู่ในพื้นที่หมู่ที่แปด ตำบลชะมาย อำเภอทุ่งสง บรรยากาศร้านนะคะ ก็จะเป็นสไตล์บ้านๆค่ะ นั่งชิลๆ มีซุ้มไม้ไผ่ให้นั่งรับประทานขนมจีน และในส่วนของน้ำแกงก็ถือว่าเป็นจุดดึงดูดลูกค้าเลยทีเดียวค่ะ ไม่ว่าจะเป็นน้ำแกงเขียวหวานไก่ แกงไตปลา แกงพริกหวาน น้ำแกงใสใส่ลูกชิ้นค่ะ ผักเหนาะนะคะ ที่นี่ก็สดใหม่ทุกๆวันเลยค่ะ รับประทานกับขนมจีนจานโตๆ กับผักเหนาะอร่อยสุดๆไปเลยค่ะ และในส่วนของเครื่องดื่มนะคะ ก็จะมีจำพวกน้ำชาเย็น ชาเขียว น้ำลำไย น้ำมะพร้าว มีให้เลือกเยอะแยะมากมายเลยค่ะ ใครผ่านไปผ่านมา นึกอะไรไม่ออกว่าอยากกินอะไร อย่าลืมแวะทานขนมจีนกันนะคะ สามารถติดตามร้านได้ทางช่องเพจ Facebook ร้านขนมจีนแม่เยา อีกหนึ่งร้าน พิกัดคนกดร้านขนมจีนเส้นสดน้องหนึ่งนั่นเองค่ะ เป็นร้านขนมจีนที่เปิดมาแล้วกว่า สิบสาม ปี เจ้าของร้านเนี่ยน่ารักมากๆเลยค่ะ ยายนีแล้วก็พี่หนึ่ง ซึ่งผักเหนาะที่ใช้เนี่ยจะเป็นผักเหนาะในรั้วบ้าน ที่เจ้าของร้านเนี่ยปลูกเองเลยค่ะ ปลอดภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เก็บมากินกันสดๆเลยค่ะ กับแกงไก่ แกงกะทิ และอีกเยอะแยะมากมาย บรรยากาศร้านก็จะเป็นสไตล์บ้านๆค่ะ ที่เรียบง่ายมากๆค่ะ หากใครผ่านไปผ่านมาก็แวะลองชิมลองทานกันได้นะคะ ติดตามช่องทางได้ที่เพจ Facebook ร้านขนมจีนเส้นสดน้องหนึ่ง กินอิ่มแล้วเราไปผ่อนคลายชมธรรมชาติกันต่อ ที่อุทยานแห่งชาติน้ำตกโยง ตั้งอยู่ในพื้นที่หมู่ที่เจ็ด ตำบลถ้ำใหญ่ อำเภอทุ่งสง จังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ น้ำตกโยงเป็นเหมือนสระน้ำท่ามกลางธรรมชาติ ที่มีน้ำไหลลงมาจากภูเขาด้านบน มีจุดให้เล่นน้ำหลายจุดเลยทีเดียวค่ะ หรือสามารถมาปิกนิกกับครอบครัวริมลำธารได้ พอได้มีโอกาสกลับมาอีกครั้ง ก็ยังคงสวยงาม และให้ความรู้สึกสดชื่น สถานที่สุดท้ายของทริปวันนี้ เราก็จะไปกราบไหว้สักการะบูชา ขอพรกันที่วัดก้างปลา ตำบลที่วาง อำเภอทุ่งสง จังหวัดนครศรีธรรมราช ซึ่งเป็นวัดที่นักท่องเที่ยวเนี่ยให้ความนิยมในการไปถ่ายภาพเป็นอย่างมากค่ะ นอกจากนี้นะคะ ภายในวิหารก็จะมีรูปปั้นแม่แก่ ประดิษฐานตั้งไว้ให้ผู้ที่มีจิตศรัทธาเนี่ยได้มากราบไหว้ทำบุญกันต่อไปค่ะ วันนี้ถือว่าคุ้มสุดๆไปเลย ได้ทั้งกินเที่ยวทำ อาหารอร่อย ธรรมชาติร่มรื่น วัดสวย ถ่ายภาพก็ออกมาสวยอีกด้วย อย่าลืมมาเที่ยวมาชิมกันนะคะ